여러분, 반장님 인사합시다.
차렷. 경례.
네, 안녕하세요. 앉으세요. Sit down, please. 먼저, 먼저, 먼저 선생님 주석 풀어요. The first 선생님, 어, teacher, teacher, uh, name check นะคะ โอเคค่ะณัฐพงศ์왔어요 네 รัชครับไปนะคะณัฐาค่ะ
네.
ณัฐนิชาค่ะ
네.
นิชาการค่ะเอ
네.
왔어 ดุษฎีค่ะ 왔어요 พิมพาพรค่ะ
네.
네 ปภาวรินค่ะ
네.
ณภพัฒน์ค่ะ
안 봤어요.
โอ้안 왔어요 ลานะคะ โอเค 알겠어요 ต่อมาค่ะทิติมาค่ะทิติมาค่ะ 왔어요 พัดพิมพ์ค่ะพัดพิมพ์ค่ะอู้잘했어พิมพ์วนันท์ค่ะ
네, 왔어요.
คณิสอนค่ะโอ้ 왔어요 จิตวิไลค่ะ
네, 왔어 요. 안 봤 어 요.
아 팠 어요 어, 선생님 알았어요. 아팠어요. ไม่สบายนะคะ ไม่สบาย ไม่มาเนาะ안 왔어요 ทิพรัตน์ค่ะทิพรัตน์ค่ะวรดาค่ะวรดาโอ้왔어สุภนุชค่ะสุภนุชค่ะ โอเคค่ะทิติมายูซีค่ะ 네 왔어요 จินิพาค่ะ 왔어요 ชนดากรค่ะอ่า 왔어요 ชาริสาค่ะอ๋อ 왔어요 ดานรัตน์ค่ะ 왔어요 ปานิชาติค่ะ ฟ้าพาวค่ะ พาสินีค่ะ โอ้다 왔어요 ทู명นะคะ 안 왔어요 เพราะว่า아팠어요 ไม่สบายนะคะ โอเคค่ะนะคะก่อนอื่นนะคะ เราดูไปที่บทที่ เจ็ด ค่ะ บทที่ เจ็ด นะคะ บทที่ เจ็ด บทที่ เจ็ด เราจะเรียนเกี่ยวกับโรงพยาบาล 병원 เกี่ยวกับ감기 เกี่ยวกับโรคนะคะ ดูบทที่ เจ็ด นะคะ บทที่ เจ็ด นะคะ เชชินวะบทที่ เจ็ด นะคะ ลูกค้าบทที่ เจ็ด ค่ะลูกค้านะคะโอเค 선생님นะคะ ต้องไปหยิบพินธงก่อน พินธง가지고 오세요นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ vocabulary นะคะคำศัพท์วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนต้อง keep enjoy your class 재미있게 공부하자 ต้องเรียนให้สนุกค่ะ ต้องเรียนให้สนุกนะคะ ต้องมีส่วนร่วมกับเป้선생님เยอะๆนะคะ ถ้ามีส่วนร่วมเยอะๆ선생님จะให้คะแนนค่ะ점수 줄 거예요นะคะ จะให้คะแนนค่ะ โอเคนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ wait a minute รอหน่อย รอหน่อยนะคะนะ기다 기다리세요 รอสักครู่นะคะ잠깐만 기다리세요 โอเคค่ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวครูเป้นะคะจะสอนเกี่ยวกับโอ้นะคะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะสักครู่ค่ะลูกขาเกี่ยวกับบทที่เจ็ดนะคะคัมกีนะคะนะคะคัมกีนะคะไข้หวัดแล้วก็เกี่ยวกับโรงพยาบาลพยองวอนนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะ first นักเรียนต้องนะคะ동영상 봤어요ต้องดูมิวสิกวิดีโอก่อนนะคะที่เกี่ยวกับคำศัพท์แล้วเราจะมาฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกัน Together read and spell vocabulary นะคะโอเคนะคะ Understand นะคะ Oh, very good. Good job. อ่ะ Are you ready? 준비됐어요? 시작.
병원
อ่า병원 병원แปลว่าอะไรคะ무슨 뜻이요โรงพยาบาลภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ Very well 잘했어ไปต่อเลยนะคะนักเรียนออกเสียงตามเลยนะคะลูกขา
Hospital.
Oh, excellent.
체온계 Thermometer.
체온계ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
T H E R M O M E T E R.
อ่า thermometer แปลว่าอะไรคะที่วัดไข้วัดอุณหภูมิ잘했어ต่อไปนะคะอ่านภาษาเกาหลีก่อน The first Korean นะคะ 먼저 한국어 두 번째는 영어นะคะ 세 번째 태국어แปลความหมายแล้วนักเรียนจดลงไปด้วยนะคะ
Thermometer.
환자
환자 환자นะคะ
Patient.
P A T I E N T. Patient.
แปลว่าอะไรคะ무슨 뜻이요คนไข้잘했어ต่อมาค่ะลูกค้า
의사 Doctor.
อ่า의사 의사ภาษาอังกฤษว่าไงคะ영어로 Doctor. Oh, excellent. You spell doctor.
D O C T O R. Doctor.
อ๋อแปลว่าอะไรคะ doctor คุณหมอ잘했어 Good job ต่อไปนะคะนักเรียนค่ะ
청진기 Stethoscope.
อ่า청신기 청신기คำศัพท์ใหม่ใช่ไหมคะ New vocabulary ที่หูฟังคุณหมอที่ตรวจไข้ที่ตรวจอย่างเงี้ยนะคะภาษาเกาหลีเรียกว่า청신기ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
S T E T H O S C O P E. Stethoscope.
เอาออกเสียงพร้อมกันสิคะ Stethoscope ผู้ชาเรสอต่อมานะคะ
충치.
อ่าออกเสียงตามคุณครูนะคะ 충치 ฟันผุค่ะฟันผุนะคะฟันเป็นแมงปวดฟันนะคะ이가 아파요ใช้ได้เหมือนกันนะคะมาดูภาษาอังกฤษกันค่ะลูกค้า
Cavity.
C A V I T Y,
V I T Y
cavity.
cavity นะคะต่อมาค่ะ
치과 의사. Dentist.
치과의사นะคะ 치과의사หมอฟันนะคะหมอฟัน dentist นะคะเดี๋ยวเรามา spell เป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะลูกค่ะ